บุรณะสองเจ็ดสี่ บุรณะวสองเปลี่ยน
บูรณะสองเจ็ดสี่
บุรณะสองเจ็ดสี่กำลังวสี่วสี่ณจุดเกิดเหตุตรวจสอบ
สองเจ็ดสี่วสี่ร่วม เหตุเพลิงไหม้สุขสวัสดิ์ซอยสองสิบเก้าสามสาม
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุขสวัสดิ์สองช่วงกลางซอยแถวร้านแถวซอยธงเจริญนะครับ แถวซอยธงเจริญนะครับตอนนี้ใน เหตุ สองศูนย์สี่ นี่ นี่ใคร อ้าวแล้วดับเพลิงไม่มีน้ำเหรอ
ฮะ
ดับเพลิงไม่มีน้ำเหรอ
นู่นไม่มีน้ำครับรถต้องต่อหัวแดงเอา
อ๋อ
เดี๋ยวเขาวิ่งหัวแดงอยู่ครับ
ยังไม่มีน้ำตอนนี้รถดับเพลิงกำลังเข้ามาแต่ยังไม่มีน้ำนะครับ ครับตอนนี้ นี่เป็นบ้าน
มันเป็นไม่ต้องเข้ามาเลย
เออไงเนี่ย แล้วน้ำไม่มีเลย
น้ำไม่มีเลยครับ
น้ำฉีดทำไง ตอนนี้ไม่มีน้ำ
ตอนนี้ยังมีการใช้น้ำนะครับ
เยอะ นี่จะเป็นคล้ายๆโรงงานเก่า คล้ายๆคล้ายๆโรงงานโรงงานเก่านะครับ นี่ ไฟไหม้ได้ไง ไม่มีน้ำมันใหญ่ๆช่วยเลย
ที่ไปฉีดแล้วมันไม่พอ
เหรอใช่ใช่มันต้องน้ำน้ำไม่มีเลยอ่ะ รถน้ำไม่มาต้องไปต่อหัวไปไหนอ่ะ
ลอยขึ้นมาข้างบนเลย
อืม แล้วมันลุกยังไงอ่ะลุกที่ไหนอ่ะ ฮะมันลุกตั้งแต่ตรงไหนเมื่อกี้
รู้ได้อย่างนี้มึงตรงนี้ผมก็เปิดไอ้ไอ้เรื่องไอ้สอนว่าคนนี้ก็ทำรายการผมก็เปิดตัวเมนู ได้ไอ้ตอนหนึ่งไงก็อ้อ ที่อ้อขอที่อยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อของอยู่ข้างบนเหรอ
เออ ไม่รู้อ้อขออะไรกันไปทำปุ๊บปุ๊บแล้วไอ้ตอน
ประมาณสิบห้าทีได้แล้วมั้ง
อ่ะ
ได้ไหม
ตอนนี้อ้อขอมันมาห้าหกโมงอ่ะทำไมอ่ะมันรู้ผมเปิดมาปุ๊บมันก็อย่างนี้แหละ
สิบห้าที ไฟไหม้ไฟไหม้ เหรอ อ๋อออกออกออกเหล็กออกของอยู่บนเหรอ
เออไม่รู้แน่เออเห็นไอ้
ที่มันยังอยู่จำกัดอยู่ตรงนี้เนาะมันยังเออมันยังไม่ลามไปที่อื่น
ตอนแรกนู่นเห็นนึกว่าเขาก่อไฟอยู่ข้างถังน้ำนู่นผมนั่งอยู่เนี่ย
นะ นะ
ไม่ใช่มันนี่มันมันมาตอนนี้มันไม่ตอนกลางคืนอ่ะตอนกลางคืนจบอ่ะ
อ๋อ อืมใช่ใช่
ระวังตะปูนะพี่เยอะนะตะปู
ครับตอนนี้เหตุสองศูนย์สี่คือไฟไหม้ที่สุขสวัสดิ์ซอยสองช่วงกลางซอยครับเลยมินิมาร์ทมาหน่อยครับจะอยู่แถวประมาณ ร้านไปซอยธง ซอยธงครับซอยธง
บ้านเจ๊หกไง
นี่เป็นบ้านของใคร
บ้านเจ๊หก
ตก แล้วเจ้าของอยู่ไหมเจ้าของอยู่ไหม
เจ้าของ ไปไหนไม่รู้เลย
เจ้าของ
นั่นน่ะเจ้าของนั่นน่ะ
นี่เป็น นี่เป็นไม้เก่า
ใครมือมือบอล เขาเล่น
เออ
ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีอ่ะเด็กไม่ไม่มีมาอ่ะ
เขาเขา
เหรอ
ไปโทษว่าเด็ก
มันอยู่ดีมันติดเองเหรอ
เออ
เด็กออกเด็กเขาออกเหล็กออกอะไรป่ะ
เออแล้วเห็นว่าอ๋อ
เมื่อกี้ก็ไม่มีใครออกเนี่ยผมนั่งอยู่เนี่ย
ไม่มีใครออกอะไรฮะไม่มีใครออกอะไรไหม
อ่ะ
ไม่มีมันกลับมากลับ
นี่อันนี้ตอนตอนนี้เห็นไอ้ที่เห็น
อยู่ ลงไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปเก็บไฟอ่ะ
เพราะมันเป็นไฟลุกขึ้นมาได้ยังไง
เออแล้วมันเป็นลุกขึ้นมาได้ไงอ่ะ
หลังคาไหม้แล้วพี่ระวังด้วยบนหัว
ไม่พนักงาน
ระวัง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 ของระวังของด้วย
ไอ้พร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในอย่าเข้าไปลึกอย่าเข้าไปลึกระวังด้วย ทำนะ
ยายไม่เหลือ
ระวังไม้ระวังไม้ระวังไม้ วัดหลังคานะเดี๋ยวหลังคาหล่นใส่ เออโอ้มันเข้าไปฉีดไม่น่าจะเข้าฉีดอยู่นอกหน่อยมันอันตรายอยู่ไปฉีดข้างในอ่ะ ใช่เดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัวให้ถอย ให้ถอยออกมาหน่อยมาฉีดข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวไม้หล่นใส่หัว อยู่ซอยธงเจริญครับซอยธงเจริญครับ กลางซอยสุขสวัสดิ์สองซอยธงเจริญนะครับ ตอนนี้ก็มีหนึ่งหนึ่งหัวฉีดนะครับน้ำหนึ่งหัวฉีดได้เข้ามา เข้ามาแล้ว
หัวแตกอ่ะ
ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยเดินใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ซอยธงเจริญครับซอยธงเจริญสุขสวัสดิ์ซอยสอง ระมัดระวังด้วยครับระมัดระวังด้วยครับ เข้าไประมัดระวังด้วยครับ ระวังหน่อยนะเข้าไปเนี่ยระวังหน่อยนะไม่ใส่รองเท้าอ่ะ เท้ามีเหล็กมีตะปูนะ ใจเย็นใจเย็นระวังระวัง ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวให้ผู้เจ้าหน้าที่เขาทำ
ขออนุญาตนะครับใครไม่เกี่ยวออกก่อนนะ
ให้เจ้าหน้าที่เขาทำอย่างครับ ระวังระวังระวัง มีเสียงระเบิดเป็นระยะครับไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรครับ เป็นถังแก๊สหรือเตาแก๊สอะไรอยู่นั้นเปล่า
ต่อ สามทางได้ป่ะ
ยัง
มีมีสายอยู่แต่ นี่นะสามทางต่อสามทางเลยแมนแมนมานี่สามทางเลยครับ นี่นะสามทางมาหัวมามึงใส่รองเท้าดีๆแมน
ครับตอนนี้เหตุเกิด สองศูนย์สี่ สุขสวัสดิ์สองกลางซอยสุขสวัสดิ์สองซอยธงเจริญ ตอนนี้มีรถดับเพลิงหนึ่งหัวฉีด
ที่ข้างนอกสองสี่
ตอนนี้น้ำน้ำมีน้อยครับ กำลังลำเลียง
ศูนย์หกห้า
อีกหนึ่งหัวฉีดเข้ามานะครับตอนนี้
ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หกห้าสองสามห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ถ้าน้ำมาช่วงนี้ก็น่าว่าน่าคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับแต่ต้องรอ รอน้ำครับรอน้ำอีกหนึ่งหัวฉีดนะครับ สวัสดีครับ
ไหนนะวางน้ำก่อนครับเดี๋ยวต่อสามทางเอา
ต้องฉีดเลาะเลาะเลาะริมนู้นไปก่อนนะเพราะเลาะเลาะบ้านประชาชนตรงนู้นก่อนนะตรงนี้มันไม่อะไรต้องต้องไปฉีดตรงกลางไปฉีดริมนู้น ให้มันไหม้อะไรตรงนั้น ครับขณะนี้เราอยู่ที่ เกิดเหตุ สองศูนย์สี่เพลิงไหม้สุขสวัสดิ์ซอยสอง ซอยร้าน ซอยธงเจริญนะครับ ตอนนี้น่าจะควบคุมได้นะครับ น่าจะควบคุมได้ครับแต่ตอนนี้น้ำมีน้อยมาก น้ำมีน้อยมากครับมีตอนนี้เข้ามาหนึ่งหัวฉีดนะครับ
ว่าใครว่าสองหน้าเดินไปมองหน้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวก่อน ผมแจ้งดับแล้ว
ครับ สถานที่ครับแคบครับห่างไกลให้ยกเลิกครับน่าจะควบคุมได้นะครับห่างไกลให้ยกเลิกนะครับ ห่างไกลให้ยกเลิกครับน่าจะควบคุมไว้ได้นะครับ ดับเพลิง ท่านที่ดูอยู่นะครับดับเพลิงท่านที่อยู่ดูนะครับห่างไกลให้ยกเลิกนะครับน่าจะควบคุมไว้ได้นะครับ เพราะตอนนี้ก็ ควันเริ่มเป็นสีขาว ควันเริ่มเป็นสีขาวจะมีติดเป็นบางจุดครับ
ครับผม ฮัลโหลครับ
จะเป็นโกดังโกดังไม้ครับโกดังไม้ โกดังไม้นะครับที่คล้ายๆเป็นไม้เก่าโกดังนะครับโกดังไม้นะครับ
อ่า ทีนี้ว่ายังไม่ได้เปิดน้ำมามันต่อมาสอง
ครับสวัสดีครับ
บอกให้มันหยิบกาเหล็กมาด้วย
ห่างไกลให้ยกเลิกครับช่วงนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ
นะตัวเก้าศูนย์สามสี่หนึ่งสองแปดบอสิบที่เกิดเหตุ
ที่เป็นนะทนสี่สิบสองสี่